พี่ตานั่นลานไพ่ค่ะอยู่บ้านดอนสวรรค์สาเหตุที่ได้กินยาตานะ ตามัว ตามัวแต่ก่อนนี่กับ เบาหวานขึ้นตาตามองบ่เห็น มืดเลยล่ะได้มาฟังวิทยุฟังดีเจเทพชัยเพิ่นเว้าเรื่องยาตาอยู่ประมาณสองอาทิตย์นี่ล่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อยาตา กับ หลอดไฟโซลาร์เซลล์กับน้ำมันไผ่แดงมา ก็มากิน มากินกะคาล่ำที่เพิ่นบอกอะคาล่ำไปเบิดทุกอย่างล่ะบ่กินบ่กินอาหารแสลง กินไปประมาณจักสองอาทิตย์นี่ ตาก็เริ่มสว่างออกแต่ก่อนนี่แงก้นเข็มก็บ่ได้ ให้มองเห็นแต่ไกลๆเหลียวเห็นไกลอยู่แต่ว่าไกลๆนี่บ่เห็นเลย เบิ่งมือเจ้าของนี่ก็บ่รู้จักว่าลายมือไปจั่งใด ก็พอมากินได้ เกือบสิเบิดกระปุกล่ะแกงออกมาเดี๋ยวนี้แง่ก้นเข็มได้เห็นหุงแจ้งสว่างก็กินร่วมกันก็กินถั่งเช่าที่แรกให้พ่อบ้านกินก่อนถั่งเช่า พ่อบ้านแล้วเป็นกระดูกทับเส้น มาตั้งแต่ ได้เกือบสิสามสิบปีแล้วล่ะ ก็บ่หายจักเที่ยยาขวดละตอนใดก็ซื้อกินพ่อมากินถั่งเช่านี่ก็ดีแต่ว่าปวดหลายเด้เพิ่นนอนอยู่แถงหน้าผู้เดียวนี่นอนอยู่แถงหน้านี่ปวดปวดหลายจนได้คลานหมดล่ะ ทาย แต่เดี๋ยวนี้ก็ก็ดีหลายเพราะว่าขาเพิ่นก็ว่าเพิ่นยกได้เพิ่นบ่ปวดเอวเพิ่นก็เซาปวด แม่ก็เลยมากินน้ำเพิ่น ให้มาเพิ่งมากินน้ำเพิ่นนี่กระปุกเดียวท่านนี่บ่ท่านได้เบิดดอกแต่ว่ากินนั้น เถาวันเปียงเบิดกระปุกนึง กินน้ำกันทึ่งพ่อบ้านน่ะกินน้ำกัน ต่างก็ต่างกิน แบบดี ดีหลายผู้ใดเป็นตามมั่วจังสิก็กินแต่มันบ่แพงดอกเก้าร้อยเก้าสิบบาทนึงถือว่ามันดีหลายเห็นหุงเนี่ยคนเข้มก็ได้เฮ็ดหยังก็ได้มันเถาะตาว่ามันดีหลายดีหลายเติบอยู่ที่แรกก็กินเบิ่งว่าคันมันบ่ดีก็สิเซากินบัดนี้มันบัดดี กินแล้วบัดเห็นหุงเห็น ว่าเห็นหน้าลูกหน้าในแกงมีแต่นางงามเห็นหุงแล้วเบิ่งอันใดก็มีแต่นางงามขอบคุณหลายๆเด้อดีเจเทพชัยก็ได้ที่เฮ็ดให้ เห็นหุงอีกเที่ยนึง บ่เคยเห็นหุงมาโดนเติบแล้วล่ะหลายเดือนแล้ว วันนี้เห็นหุงแล้วเห็นหุงแล้วมองเห็นอันนี้เห็นใดก็มีแต่อันดีๆงามๆก็สิกินต่อไปล่ะ พอบ้านนี่เพิ่นก็ว่าเพิ่น ดีหลายละเดี๋ยวนี้ดีหลายเติบแล้วกินก่อนนอนทุกมื้อนั่นล่ะกินมื้อละเม็ดละเม็ดไป ที่กินกับปุกเดียวเห็นผลเห็นหุงเห็นหุงตั้งแต่ ประมาณจะอาทิตย์กว่าๆเนี่ยอาทิตย์เกือบสิสองอาทิตย์เห็นหุงแล้วก็แจ้งออกแจ้งออกเดี๋ยวนี้ก็เห็นหุงคือจังบ่เคยมั่วจักเที่ยแหละเดี๋ยวนี้แจ้งแล้ว
แม่นางบ้านหนองแปนค่ะ เป็นต้อกระจก เป็นฝ้า เป็นฟางบ่เห็นหง ไปไสก็บ่ได้ บัดนี้ยายก็ฟัง เทพไชยเพิ่นเว้าว่ายาบำรุงสายตามันดี ยายก็เลยสั่งมาเอามากินลองเบิ่งว่าสิไปอันลอกตาก็เลยบ่ได้ไป เพราะว่ามันเห็นหงขึ้น ก็เลยกินมาเรื่อยๆผู้ใดเป็นคือยายนางนี่เป็นต้อกระจกนี่ก็สั่งมากินเบิ่งเด้อของเทพชัยยาบำรุงสายตานี่ล่ะแต่ก่อนกินยายก็ไปไสบ่ได้เพราะว่ามันเป็นฝ้าบ่เห็นหงเดี๋ยวนี้มันดีขึ้นแล้วจ้ะเห็นหงแล้วเห็นหงกินข้าวไปไสก็ได้แล้วยายนางนี่ก็ว่าถูกแล้วละก็สิกินไปเรื่อยๆจังซี่ละไผเป็นคือยายนางก็เอามากินเด้อช่วงได้เศร้าคือกันเห็นหงยายบ่ได้ไปลอกดอกยายดีขึ้นแล้วดีแล้วละเห็นหงแล้วไปไสมาไสได้แน่แล้วละแต่ก่อนกินยายก็ไปไสมาไสบ่ได้กินข้าวก็ได้ บ่เห็นหงมันเป็นฝ้า เดี๋ยวนี้กินได้แล้วไปได้แล้ว เขาไปหาลูกเล่นนำลูกนำหลานก็ไปได้แล้วบ่ได้ไปลอกดอก บ่มีแสบตาก็บ่มีน้ำตาไหลก็บ่มี ในตามันก็เป็นขาวๆเป็นฝ้ากวมกวมตาดำเฮานะ มันเป็นกวมตาดำเฮาไปหาหมอเพิ่นก็ว่ามันเป็นมันเข้ามาหาตาดำ มันเป็นฝ้า หมอเพิ่นก็ แนะนำว่าให้ไปลอกล่ะบัดนี้ก็เลยได้ยินเทพชัยเพิ่นเว้าก็เลยอั่นเอามากินลองเบิ่งมันก็เลยคอยดีขึ้นนะนะคอยดีขึ้นดีขึ้นก็เลยบ่ทันได้ไปลอกก็สิกินไปจังซี่ละ กินหมดสิประมาณห้าขวดแล้วละไบโอที่ยายก็กินแล้วก็ยายเศร้าเลยเด้เนี่ยปวดแข้งปวดขาเนี่ยไบโอที่นั่นน่ะ นั่นละผู้ใดเป็นคือยายนี่เอามากินเบิ่งเด้อดีแล้วล่ะยาเพิ่นดีอีหลีถูกแล้วละผู้ใดเป็นตาฝาดตาฟางต้อกระจกเนี่ย เอามากินลองเบิ่งนั่นล่ะยายแต่ว่ายายนางนี่ว่ามันถูกแล้วยายนางก็สิกินไปเรื่อยๆนี่ล่ะ ดีของเพิ่นอยู่
ผลิตภัณฑ์บำรุงสายตา ที เค วัน ลูทีน เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาทางสายตา สายตาฝ้าฟาง สายตาพร่ามัว แสบตา เคืองตา ตาแพ้แสง สู้แสงไม่ได้ มีความเสี่ยงเป็นต้อเนื้อ ต้อลม และปัญหาสายตาเสื่อมตามมา โปรดระวัง อย่ามองข้ามความปลอดภัย นี่คือสิ่งอันตรายใกล้ตัวที่มองไม่เห็น ผลิตภัณฑ์บำรุงสายตา ที เค วัน ลูทีน ที่อุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ พืชผักผลไม้หลากชนิด และสารในตระกูลแคโรทีนอยด์สารลูทีน สารสกัดจากดอกดาวเรือง ถือว่าเป็นสารอาหารที่มีความสำคัญในการปกป้องจอประสาทตา มีปัญหาทางด้านสายตา ขอแนะนำผลิตภัณฑ์บำรุงสายตา ที เค วัน ลูทีน รับประทานครั้งละหนึ่งแคปซูล ดื่มน้ำอุ่นตามสองแก้ว สินค้าผ่านการจดทะเบียนอย.และ จี เอ็ม พี มาแล้วเรียบร้อย สนใจติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ ย้ำ ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สั่งวันนี้สินค้าจัดส่งฟรี พร้อมบริการเก็บเงินปลายทาง โทรสั่งด่วน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ม่วนซื่นทีวีช่องหนึ่งหนึ่งห้าครับผมเทพชัยครับ
และผมฝรั่งมาตินครับผม
พี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตา ตาฝ้าฟางแสบตามัวตา
อืม
ตาเห็นสิ่งของเป็นภาพซ้อน
เออผมนี่แหละ
ภาพ เจ้าเห็นบ่สิ่งของ
มีปัญหาเลย
มันเป็นแบบใด
คือบางอย่างกับเบิ่งบ่ชัดเด้
นั่นล่ะคนมีปัญหาเรื่องสายตาแล้ว
มันไปวุบเลยนะแต่ก่อนกับเบิ่งโทรศัพท์ก็จะอยู่นี่แหละ
นั่นล่ะเออ ครับ
แล้วมันจะออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆโอ้ยจนว่าต้องใส่แว่นตาแล้ว
อืม นั่นล่ะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาแล้วเจ้านะสังเกตเบื้องตัวเองครับ
อืม นั่นแหละ อืม
นี่ยังบ่พอครับปัญหาเกี่ยวกับแสบตา
อืม
ตาผ้ามัว
อืม
ตาแพ้แสง
นี่แหละ
ยามมือเว้นเนี่ยแสงจ้าๆนี่ก็คือ
นี่แหละผมมีปัญหาบักใหญ่เรื่องอันนี้แหละผมไปให้ไปหน้าเนี่ยไปเสียยาอ้อยแน่
มืด มืดบ่
มันก็มืดแน่แหละมันตัวแสงมันจ้าเด้มันว่าวู้
เลี้ยวเห็นแสงแจ้งๆครับ
บ่ได้เด้
ปัญหาเหล่านี้ครับผมเนื่องจากอายุเฮามันหลายแล้วเด้ฝรั่ง
อืม
นะครับอายุหลายแล้วเท่าไหร่แล้วเด้นี่
ใกล้ที่หกหกสิบ
โอ้ยเดี๋ยวจะได้รับเงินเดือนแล้วตัวนี้
บ่บ่บ่มีสิทธิ์แน่คนมาจากอื่นเด้มันบ่แม่นคนบ้านเฮาเด้
เงิน เป็นหยัง โอ้บ่มีสิทธิ์ได้เงินผู้เฒ่า
สิไปขอเอาคือเขานั่นแหละแต่มันสิบ่ให้เด้บ่แม่นคน
ไปน้ำหลวงพ่อไปขอเอาน้ำหลวงพ่อ
นั่นแหละ เออจะไปอยู่กุฏิมันว่างหลายอยู่
ปัญหาเรื่องสายตาครับต้องแก้ไขตั้งแต่มือนี้บ่จังสั้นอาจจะสายเกินไป
อืม นั่นแหละ
ผลิตภัณฑ์บำรุงสายตาครับนี่ ที เค วัน ลูทีน
เนียนครับ
เอา พี่น้องครับผมบอกว่าสิเป็นฝรั่งคนต่างชาติ
อืม
หรือสิเป็นคนบ้านเฮา
อืม
มีปัญหาเรื่องสายตา
เนียน
แสบตาตาแพ้แสงตาผ้ามัว
อืม
อย่าลืมพี่น้องเอ๋ย
นี่แหละ ผลิตภัณฑ์ ที เค วัน ลูทีนมีสารสกัดจากดอกดาวเรืองครับผมเด้อ
ครับ ครับ
มีสารลูทีนและซิเซนทีนครับผมพิสูจน์มานานแล้วทั้งแต่เมืองนอกว่าช่วยบำรุงสายตาได้ดูแลดวงตาได้ครับผม
อืม ครับ ครับพี่น้องบ้านเฮาผู้เฒ่าผู้โถ
อืม
ผู้สูงอายุ
อืม
อายุหลายแล้วความเสื่อมตามมาผู้เป็นโรคแทรกซ้อน
อืม
โรคเบาหวาน
หลาย
ผู้เฒ่าว่าเบาหวานขึ้นตา
มัดบานมัดเมืองเนาะ
มันตาพร่ามัวมองไม่เห็นหยัง
เออนั่นแหละ
ปัญหาเหล่านี้ครับผมหยุดลงด้วยผลิตภัณฑ์บำรุงสายตา ที เค วัน รูทีน
ครับผม
ขวดนี่เก้าร้อยเก้าสิบบาท
ครับผม
สองขวด
สองขวดหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาทครับผม
ให้ไปเลยครับทางบริษัท
วิทยุนินทาหนึ่งเครื่องครับผมเนี่ย
ธานิน
ฮะ
ธานิน
เออเออโทษเด้อว่าผิดว่าผิดวิทยุธานินหนึ่งเครื่องครับผมให้ฟรีเลยครับ
ครับ ให้ไปเลยพอได้ฟังเนาะ
นั่นแหละ
พอได้เป็นเพื่อนคลายเหงา
นั่นแหละนั่นแหละ
ย่ำวันอาทิตย์วันเสาร์
เออ
หรือย่ำวันหวยออก
เออวันที่หนึ่งวันที่สิบหกนั่นแหละฟัง
พอได้ตอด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 
ฟังคักๆเลยนะเดี๋ยวก็รวย
เอาพี่น้องครับอยากได้ผลิตภัณฑ์บำรุงสายตาโทรมา
นั่นแหละ
เบอร์โทรเห็นอยู่หน้าจอได้ตอนนี้
นั่นแหละเรียนไปสิบอกเบอร์ก็ได้ครับดิ
ครับ เอาบอกเนี่ยฝรั่ง
ได้เลยศูนย์แปดห้า
ครับ
สามศูนย์ห้า
ครับผม
เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ครับผม
เอาขอย้ำดู
เออมันชัดบ่
จัดอยู่แต่ว่าขอย้ำ
เออย้ำก็ได้
ครับ
เออนะศูนย์แปดห้า
ครับ
สามศูนย์ห้า
ครับ
เก้าเก้าศูนย์ศูนย์
ได้แล้วโทรเข้ามา
นั่นละ
สอบถามเพิ่มเติมข้อมูลของผลิตภัณฑ์บำรุงสายตาตัวนี้เพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทสองขวด
ครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาท
แถมวิทยุให้ฟรีหนึ่งเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ขอพี่น้องมีความสุขสุขภาพดี
เออแมน
สายตาแจ้งใส
นั่นแหละเห็นมัดทุกอย่างเด้
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวม่วนซื่นทีวีช่องหนึ่งหนึ่งห้าครับผมฝรั่งมาตินมาอีกแล้วครับผมมาคือเก่านั่นละเพื่อนหลายๆคือเก่าแต่สำหรับวันนี้ผมมีเพื่อนพิเศษเพื่อนนึงก็อยากแนะนำให้ครับเด้ พี่เด้ วางไว้อย่างสี่เลยสมุนไพรเพชรสังขาดครับผมเด้จริงๆเป็นสมุนไพรโบราณคนไทยรู้จักมานานแล้วครับผมเด้ผู้ใดมีปัญหาเรื่องฤทธิ์สีดวง ฤทธิ์สีดวงจมูก ฤทธิ์สีดวงลำไส้ฤทธิ์สีดวงทวารเด้ เพชรสังฆาตจัดการได้ครับผมเด้ เพราะว่าฤทธิ์สีดวงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนบางคนก็ช่วงแรกๆก็ ไม่อยากบอกใครบอกท่องๆเลยก็จะอายจักน้อยซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เรื่องละอายเด้เพราะว่าเราปล่อยปละละเลยบ่ได้ครับเด้ จากอาการนิดๆน้อยๆ เป็นๆหายๆนิดๆน้อยๆบานปลายเลยครับเด้บอกท่องๆเลยครับเด้หัวฤทธิ์สีดวงกับปิ้นออกมาได้ครับผมแล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนมันมีปัญหาเยอะมากครับเด้ แต่อย่าลืมเด้เพชรสังขาดนะราคาไม่แพงครับกระปุกใหญ่ หนึ่งร้อยแคปซูลครับผมเพียงสามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองครับผมรับประทานง่ายครับ กินสามแคปซูล วันละสามเวลาครับก่อนอาหารครับเช้าเที่ยงเย็นก่อนอาหารก็กินครั้งละสามแคปซูลครับผม นั่นแหละกินกับน้ำมันน้ำหอนเด้คือเก่าเด้และสำคัญไม่แพ้กันหลีกเลี่ยง อาหารคาลัมคือเก่าครับเด้ มาว่าจะเป็นเหล้าเบียร์เครื่องดื่มชูกำลังกาแฟ ลาบก้อย อาหารทะเลหอยหน่อไม้ปลาทูช่วงนั้นก็เว้นวรรคไว้ก่อนหลีกเลี่ยงไว้ก่อนหลักๆก็กินกินปลากินผักกินแจ่วกินข้าวนั่นแหละกินผักหลายๆเด้อช่วยที่จะล้างระบบให้มันสะอาดให้ขับถ่ายสะดวกนะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยปละละเลยเดี๋ยวมันจะบานปลายเด้อนะเพราะฉะนั้นผู้ใดทำงานหนักยกของหนักเด้มันเป็นได้นะเคยเห็นมาแล้วนะคนยกของหนักก็เป็นเลยนะปิ้นออกมาเลยครับเด้อผู้ใดมีอาชีพขับรถนั่งสิบสี่ชั่วโมงหกสิบหกชั่วโมงไม่ออกกำลังกายนั่งกับที่เป็นใดคือกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืม เพชรสังขาดเด้ ราคาไม่แพงครับ กระปุกใหญ่หนึ่งร้อยแคปซูลเพียงสามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองครับและกินกับน้ำมันน้ำฮ้อนแล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารคลำแค่นี้เราสามารถที่จะจัดการกับเรื่องของริดสีดวงได้ครับ อย่าปล่อยปละละเลยเด้อ จากระยะที่หนึ่งระยะที่สองอาการอ่อนๆอาการนิดๆน้อยๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ครับกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยอยู่บ่เป็นสุขถ้าเป็นริดสีดวงผมรับรองได้เลยครับผมเพราะฉะนั้นผู้ใดรู้สึกว่าเริ่มมีปัญหาเด้อหันมารับประทาน เพชรสังขาดครับผมกระปุกใหญ่หนึ่งร้อยแคปซูลเพียงสามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองครับผมและมีบริการส่งถึงบ้านครับโทรมาเลยครับผมเด้อศูนย์แปดห้า สามศูนย์ห้า เก้าเก้าศูนย์ศูนย์โทรมาปุ๊บภายในมือสองมือสามมือพนักงานเคอรี่ก็จะส่งถึงบ้านเลยครับปลอดภัยดีไม่ต้องโอนเงินมาไม่ต้องออกจากบ้านไปเข้าในตลาดไปร้านค้ายาดอกอันตรายช่วงนี้โควิดระบาด อยู่บ้านอย่างเดียว เพชรสังขาดผู้ใดรู้สึกว่าเริ่มมีปัญหาเรื่องขับถ่ายบ่สะดวก เป็นห่วงก็สิเริ่มเป็นริดสีดวงหันมารับประทานเพชรสังขาดครับผมโทรสั่งมาเลยส่งถึงบ้านเลยเก็บเงินปลายทางครับผม สำหรับวันนี้ฝรั่งมาตินโควาเพียงเท่านี้สก่อนครับโอกาสหน้าก็คุยกันเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ